สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมานำเสนอสินค้านะคะนั่นจะเป็นลำโพงซับสิบสองนิ้วรุ่น CT หนึ่งสองเจ็ดห้า CH จะมีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมดสองแบบจะมีหนึ่งดอกและสองดอกหน้าดอกหนึ่งสามารถกันน้ำได้ขอบยาวโดนัทยืดหยุ่นอัดเบสแน่นๆจำนวนวัตต์ สองพัน วัตต์กำลังขับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ ค่าโอห์ม สองโอห์ม สี่โอห์มและแปดโอห์มความเร็ว เก้าสิบแปดเดซิเบลขนาดของดอกลำโพงจะกว้างอยู่ที่ สามร้อยสิบห้ามิลลิเมตรสูง หนึ่งร้อยหกสิบมิลลิเมตรขอบของเขาจะหนา สิบหกมิลลิเมตรขนาดแม่เหล็กจะกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ามิลลิเมตรหนาสองชั้นชั้นละ ยี่สิบมิลลิเมตรโครงเหล็กจะหล่อสีเงินชุบโครเมียมแข็งแรงทนทานมากๆเลยนะคะและทางร้านจะทดสอบระบบการทำงานของสินค้าชิ้นนี้ให้ลูกค้าได้รับชมนะคะสีแดงจะเป็นขั้วบวกสีดำจะเป็นขั้วลบนะคะลูกค้าสามารถนำสายไปเชื่อมต่อตามขั้วได้เลยนะคะ ลูกค้าทำแบบนี้ทั้งสองด้านเลยนะคะ สามารถเชื่อมต่อเองได้ที่บ้านและในรถได้เลยนะคะ สามารถเชื่อมต่อได้ง่ายๆเลยค่ะ ลูกค้าเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะคะ ลูกค้าสามารถนำไปเชื่อมต่อกับ power amp บ้านหรือ power amp รถก็ได้เลยนะคะ เสียงเบสหนักๆเลยนะคะ เสียงกลางดังฟังชัดช่วยเพิ่มมิติของเสียงเบสให้ดังฟังชัดยิ่งขึ้นสามารถใช้ได้ทั้งในบ้านและในรถได้เลยนะคะ สินค้าทางร้านมีการรับประกันทุกตัวหากลูกค้ามีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามได้เลย และกดติดตามทางร้านไว้นะคะ เพื่อไม่ให้พลาดโปรโมชั่นดีๆในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ